สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมรอภรรยาผมอยู่นะครับ เขากำลังไปสัมภาษณ์งาน แต่ว่าผมรอ รอเป็นจะชั่วโมงหนึ่งแล้วอะ ชั่วโมงหนึ่งอะ ชั่วโมงกว่า จะชั่วโมงครึ่งแล้ว เขาโคตรนานเลยสัมภาษณ์หาเลยวะ <laughs> สัมภาษณ์บ้าเลยโคตรนานเลย คุณผู้ชม ผมรอมันจะชั่วโมงครึ่งแล้วเนี่ย ตอนเย็นต้องไปซ้อมเรือกับเพื่อนอีก ดูขอบตาดำ โอ้ รอนานมากเลย เมื่อไหร่จะออกมาสัมภาษณ์บ้าเลยตั้ง โคตรนาน ผมจนจะหลับแล้วตอนนี้ เปิดรถไว้ตั้งนานแล้ว ยังไม่ได้ปิดเลยเนี่ย ไม่มีที่อยู่อ่ะ ถ้าปิดรถก็ไม่รู้จะไปไหนอ่ะ ต้องปิดรถอยู่ในรถนะ เปิด ต้องเปิดรถ เออ ต้องเปิดรถ ต้องเปิดรถ เอ่อ อยู่ในรถ เปิดแอร์ไว้ สัมภาษณ์บ้า สัมภาษณ์โบอะไรโคตรนานเลย ไม่รู้จะทำอะไร อัดวิดีโอเล่นดีกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ที่ใคร ใครที่เข้ามาดู ฝากกดติดตามผมด้วยนะ โคตรนานเลยอะ รอโคตรนาน จะหลับแล้วตอนเนี้ย ตาดูตาดิ ทำไม ทำไมตา ตาดำ ไม่หลับหรอวะ รอนานมากๆ คนขี้เกียจจะรอดิ ขี่ไปซื้อของรอบนึงแล้ว ซื้อ เอ่อ ข้าวโพด ข้าวโพด กับอะไรไม่รู้ กินไปจนจะหมดแล้วเนี่ย อยากกลับบ้านแล้ว กลับบ้านไปก็ต้องไปซ้อมเรืออีกทีนี้ โอ้โหจะให้รอไปถึงไหนวะเนี่ย รอนานแล้วนะไม่มีวี่แววเลยผู้ชม คุณผู้ชม ไม่มีวี่แววอะไรเลย เปิดรถจะเปลืองน้ำมันจะแย่แล้วเนี่ย ไปไหนก็ไม่ได้ไป ไม่มีเพื่อนแถวเนี้ย เน็ตก็ไม่มีด้วยทีนี้ ไงดีวะ โทร โทรดีไหม โทรดีไหมคุณผู้ชม ผมว่าผมน่าจะโทรแล้วนะ ผมขี้เกียจรอแล้วตอนเนี้ย ขี้เกียจรอมากๆแล้ว มันชั่วโมงกว่าแล้วล่ะ ชั่วโมงครึ่งกันจะชั่วโมงครึ่งแล้วตอนเนี้ย เขานัดบ่ายสามใช่ไหม ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นน่ะ สี่โมงเย็น สี่โมงเย็นยี่สิบเอ็ดแล้ว จะสี่โมงเย็นครึ่งแล้วน่ะ ตอนเนี้ย โอ้โห เย็ดเป็ด อะไรจะขนาดนี้ สัมภาษณ์บ้า สัมภาษณ์บัวอะไรวะ สัมภาษณ์ สัมภาษณ์เงินล้านหรือเปล่าก็ไม่รู้ เบื่อแล้วนะเนี่ย รอจนจะหลับแล้วเนี่ย รอนานเกิน อะไรจะรอนานขนาดนี้วะ ให้ฉันรอแล้ว ดูสิคุณผู้ชมยังไม่มาเลย รอ จะไปไหนดีต่อปะ ไปหาเที่ยวไหม คงต้องรอนานอะดูแล้ว เดี๋ยวผมจะโทรไป ผมจะโทรไปนะ ถ้าเขายังไม่มานะ ผมจะไปเล่นที่ หนองน้ำก่อนนะ แล้วกัน ตัวสิผู้ชมไม่มาเลย ให้รอไปถึงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกด ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย